ได้ไหม โอ้ อะไรนั่น เออ เสียงเสียงรถได้ไหม อืมคือเห็นสี่ตัวไปใส่อีกตัวหนึ่งอ้อ มันเข้าไปและบ่นะ นี่คือเห็นแค่สี่ตัวฮะ ไปใส่เบิร์ด อยู่ไหนมั่งนี่คือเห็นสี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ นาวไอ้แว่นไปไหนละแว่นเข้าแว่นไปละบ่ ฮะ ฮะสอง สอง แว่นไปไหนแว่นแว่น โอ้ยเข้าแว่นไปละเด้อพี่น้องครับสาธุสาธุ อ่ามีความเมตตาครับไปว่าเดี๋ยวว่ากันเนาะเอาไว้นี่ครับมีอะไรอ้าววันนี้เปลี่ยนเมนูให้ กินเหมือนกันเลย กินกันกินกันกับปะนี่แหละอ่ะอ่ะอ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง <laughs> อ่า ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ โอ้มีน่องไก่น่องไก่ อืม อ่าวันนี้เปลี่ยนเมนูให้ ฮันแน่แหนกัดกัดคือคัก โอ้ตอนนี้เพิ่นได้ได้แล่นนี้นะ <laughs> ข้ามแดนเลยวะ เอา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  ตัวหยันตะแยง แว่นหายไปแล้วนะครับแว่นตอนนี้เหลือแค่สี่ตัวนะครับ อ่ะ ก็ดีใจนะ เปลี่ยนเมนูให้สักหน่อย ได้ได้น่องไก่ <laughs> เอาหนีเลยกินน้ำแหน่ หาสอง กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่กินน้ำแหน่ จะไปหยาดได้ครับหมาเดี๋ยวบางทีมันกัดได้ครับ ยังไม่ได้ฉีดบาดทะยักอยู่